Yo what's up ดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาญใจทุกคนกันด้วยนะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Path เป็นเกมมือถือแนวต่อสู้ประจนภัยนะฮะมีให้เล่นทั้ง iOS Android แล้วก็คอมพิวเตอร์ พี ซี เลยนะครับน้องๆนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างครับใต้คลิปนะครับมาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับอันนี้ผมสอนวิธีการลงไว้แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะอยู่ด้านล่างคำใต้คลิปนะมาคนดูเราจะมาเล่นกันหน่อยละกันนะวันนี้จริงๆอ่ะมันมีแบบว่าโหมด พี วี พี กับโหมด พี วี อี ด้วยนะเออแต่ว่าพี่เนี่ยจะมาเล่นในในส่วนของโหมดอ่า ต่อสู้นะครับเก็บแรงนะอืม เนาะส่วนโหมดต่อสู้ผจญภัยอย่างเงี้ยมันจะเป็นโหมดแนวเนื้อเรื่องอย่างนี้ก็มีให้เล่นด้วยนะครับในเกมนี้นะฮะ วิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเด้อคุณดูเด้อ มาเว้ยมาโอ้เจอกับโมโมสุเกะโมโนสุเกะเนี่ยเอาเว้ยเอาเว้ยไอหัวเกรียนแกเจอฉันแน่ <laughs> ฮ่าฮ่าวันแต่ฮิก เฮ้ย มาครับมาครับ What you wanna do What you wanna do What they come for you จับก่อนเลยสวย นี่สวยครับ สวยโมโมโนสุเกะนี่อ้ว ติดมือเฉยวะ เออ นี่เอาสิ มาว่ามาว่าปอง ปิ้ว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  สวยครับ นี่โดนเวียง สวยอือ เอามาให้โมด passive มึงนะไอ้หนุ่ม ว้า นี่เอาสิ ปิ้ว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  สวยครับ โดน นี่ <laughs> ตบตบตบมันตัวละครใหม่นี่มาโมโนสุเกะเนี่ยคนดูนะอืออือ สวยครับ แทงปิ้วปิ้วปิ้วล่วง เกิดตรึงกดกอด มาว่า Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะหรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการบัตรเติมเกมคุ้มๆรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึงสิบเดือนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น มาว่า what you want to do โอ้เจอกันนิงเจอกันนิงนะคนดู นี่ โอ้ เออ สวยติดมือ สวย นี่เอาดิ มาว่ามาว่า สวยครับปิ้วปิ้วปิ้ว เอาเว้ยเอาเว้ย เฮ้ยโอ้โหพุ่งเข้าไปทำไมวะ เออเหืออย่างแรงโอ้โหตายได้เลยเนี่ยคนดู เอ้ เฮ้ยเกือบล่วงเกือบล่วงเกือบรับแต่กลับมาได้ สวย สวย นี่โอ้โห มันลง skill พอดีนะมันลง passive พอดีเลย มามามา สวยอุ้ย โอ้ มันเก็บ skill สามไหมนี่มาเมื่อกี้จากรอบรอบที่แล้วนะ เออ อู้อู้ให้มันก่อนให้ก่อนโอ้โหแม่งครึ่งหลอดอ่ะคนดูยังโหดอ่ะนะ นี่เอาดิ สวยครับ นี่สวย สวยจับแฟนตริงกัน นี่ อือล่วงโคตรึง <laughs> Take it easy มาว่ามาว่า สวยครับ โดนกูบอกเลย นี่ นี่ จัดสตัฟปิ้งกัน หาคี นี่เอาดิเอาดิ สวยอะไรครับพี่สวยอะไรครับพี่ปั๊บ เออ วิวืดเฉยเลยคนดู เออโดนบีบย่ำกระแมมเออ ตายไหมเซตนี้ เออไม่ตายไม่ตายคนดูมึงโดนกูแน่กูบอกเลย สวย สวย สวยตาย เออสวย ล่วง <laughs> กดออกเลยอะไรวะ คนกำลังตรึงกำลังเปรี้ยเลยนะฮะ Yeah โอเค baby ตาเธอสวยมวย Yeah it's good baby boy ไปต่อครับคนดู โหตึงโคตรก๊อตอ้าว อ้าวปุ่มเป็นอะไรนี่เฮ้ยคนดูปุ่มแม่งหล่อนจัดมาไต่แหลงต่อเลยละกัน <laughs> Come on baby เฮ้ยโห easy แล้วบอกเลยรอบนี้ ฮ่า Come on baby มีเจกโบอาร์แฮนคล็อกด้วยนะ นี่ก็สบายเลยดิ สวยอุ้ย นี่ อุ้ย นี่เมโลเมโลอย่างนั้นเหรอ สวยครับโดน สวยครับโดน เอาเว้ยเอาเว้ย สวยปิ้วปิ้ว นี่จับเหวี่ยงทุ่ม เจ้างูมันเอางูมาสู้เจ้างูมาสู้เหรอสวย ปัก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  แบมแบม ต่อยเอาดิเอาดิ What you wanna do What you wanna do What to come for you สวยแบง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 สวย <laughs> แป๊บเดียวล่วงอืม ปั๊บ ปั๊บสวยยิงเออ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  เออ สวยนี่ดิติดเลยดิ เรียบร้อยครับ บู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 เอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ย ปิ้ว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  สวย อะไรหรอ อะไรหรอ เวียง นี่ ตายบอกเลยชุดนี้ ตบก่อนเลย เอาเว้ยเอาเว้ย จิ้ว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  อุ้ย นี่เนี่ยครับเอาด้วย อะไรหรอ สวย นี่จิ้ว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 ฮ่าฮ่าฮ่าจะยืนแอครอทำไม ถามหน่อย โมโนโนสุเกะ วู้ฮู้อุ้ยออจิโนจิซุงไฟเฟอร์แฟกนี่เนี่ยเอาว่าไฟเฟอร์แฟกเหรอ สวยครับ เออมันก็ติดแข็งคือการอ้าวเฮ้ย เออเออ ไม่ตายหรอกคนดูอ่าถ้าไม่ตายมึงตายนะกูบอกเลย สวย สวย ปั๊บหาคีครับจิ้ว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  จับเหวี่ยงอุ้ย เออหากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูกการันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact แอล โอ แอล Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop มันไม่ถึงนะเมื่อกี้นี้ เฮ้ย แต่ก็หนักอยู่ Facebook Fax สวย เออ นี่ดิ อะไรหรอ นี่ อุ้ย เออเออ โอ้ทำเป็นมันทำเป็น จะเก็บสามนี่ เอ้ย เอาเว้ย เอาเว้ย นี่ทำเป็นทำเป็นแอครอแอครออุ้ย เฮ้ยทำไมล้วงไม่ได้วะ นี่ เอาดิ สวยครับ สวยครับ นี่ สวยครับ อะไรหรอ อะไรหรอ นี่ ฮาคีโอ้โหย เอาเว้ยเอาเว้ย แต่กูไม่ตายนะมึงตายนะบอกให้ เออ เอ๊ะถ้าเป็นหัวล้อเก็บส่งได้ได้เดี๋ยวเจอกันน้องบอกเลย ใจเย็นค่อยๆเล่นคนดู นี่โดน เออ สวย ตับเลยดิครับ ตายฮ่าฮ่าฮ่า อืมกระจอกเกินไปนะน้อง อีบอกเลย ระดับพี่ไม่มีแบบสู้ไม่ไหว Yeah come on baby What you wanna do What you wanna do What to come for you Yeah โอ้ยดาวขึ้นรัวๆเลยฮะอ่าอยากเจอไหมไหมครับไม่แก้ครับบอกเลยถ้าแก้เดี๋ยวแพ้ <laughs> ไม่แก้ละกันถ้าแก้เดี๋ยวแพ้นะจ๊ะน้องๆต้องแก้ครับ <laughs> แก้เดี๋ยวแพ้จริงๆนี่ผมบอกเลย ถ้ากลับไปแก้เนี่ยแพ้ร้อยเปลือ เว้ยเฮ้ยโอ้เจอคาตาคุริด้วยกันนะนะหูฝั่งนู้นแม่งของมันตึงว่ะ มีโซโลด้วยว่ะ เดินเบี่ยงเอานะครับคนดูช่วงแรกๆ นี่เนี่ยเรียบร้อย เออเอาว่าเอาว่า สวย อ่าฮะ นี่อุ้ย กำลังจะจิ้มเลย นี่ เอาว่าเอาว่าสวยลงครับ คาตาคุริที่กรากที่สุดที่พี่เคยเจอมา นี่ เอ้ย เอาว่าเอาว่า สวย รัวรัวรัว ตาย <laughs> easy เอาเว้ยเว้ย สวยอุ้ยอู้ ดาชิมุงนี่เป็นไงนะ สวยครับ เวียง เวียงปิ้วอุ้ย โอ้ ตัวแตกพอดี ได้อยู่ได้อยู่คนดู นี่อุ้ยทำไมจิ้มไม่ติดวะ โอ้ โอ้โหเจอดาบอย่างนี้ นี่โอ้ไม่ติดคนดู มันวิ่งไปวิ่งมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ นี่เดี๋ยวครับ สวย โอ้ อุ้ย อีโชลิว เอาว่ะเอาว่ะ นี่ สวยสวยสวยอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ เออ อ้าวโกมูโกมูหนูเลยดิ สวยครับ ล่วง <laughs> Come on baby เดี๋ยวนอน เดี๋ยวมันผ่า อุ้ย นี่เนี่ยครับ สวย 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 ล่วง มาดิ มาดิ สวย ปรัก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 เออ เออ โอ้ถีบวืด อะไรหรอ นี่ เฮ้ย กูตายแทนได้ไงวะ What the ได้ จึงหนึ่ง นี่เลยครับ สวย ลงเลยเนี่ยรัวๆ เฮ้ย หนีมันหลบไม่ทันนะคนดูนะเมื่อกี้นี่ อ่า นี่เลยครับ ตัดไปเลย อุ้ย เฮ้ย ทำไมมันนานจังวะเมื่อกี้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เวอร์เวอร์ โอ้ยเฮ้ยทำไมมันรัวจังวะ skill ว่าแต่เฮ้ เออ เอาแพ้แบบงงๆอ่ะคนดู <laughs> โอเคนะท่านผู้ชมนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า ลิงก์ลงอยู่ด้านล่างคำใจใต้คลิปนะจ๊ะร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย